เข้าชม นำชม ผ่านชม ต่างกันยังไง อ่านโปรแกรมทัวร์ต้องอ่านให้ละเอียดจะได้ไม่ผิดหวังนะครับ เคยไหมอยากไปที่เที่ยวแบบในฝัน เก็บเงินอุตส่าห์ไปถึงปรากฏว่า เอ้า นั่งรถผ่านเฉยๆ ไม่ได้ดู แบบนี้ฟ้องสคบเราอาจจะไม่ชนะก็ได้ ถ้าเขาเขียนแล้วเราอ่านไม่ละเอียดเองนะครับ 3 คำที่ควรรู้ 1. เข้าชม เข้าชมมันค่อนข้างชัดเจนนะครับ ก็คือได้เข้าไปดูข้างในนะฮะสถานที่อาจจะเป็นพระราชวังพิพิธภัณฑ์ โบสถ์นะฮะก็ได้ดูข้างใน นำชมอันนี้อาจจะกำกวมนิดหน่อยนะครับ แต่มันไม่น่าจะหนีไปจากการที่เราได้ไปชม มีคนนำชม อาจจะเป็นหัวหน้าทัวร์หรือไกด์นะฮะเราก็จะได้ดูอย่างน้อยก็ข้างนอกนี่แหละ แต่ไม่มีอะไรบอกว่าจะได้เข้าไปข้างใน ส่วนผ่านชมก็ตามนั้นเลยครับ ผ่านนะฮะเดินผ่านหรือที่แย่กว่านั้นก็คือแค่นั่งรถผ่าน อย่างเช่น เราอยากจะไปถนนชองเซลิเซ่ที่ปารีสนะครับ แล้วเขาบอกว่าผ่านชมนะฮะแปลว่าเราไม่ได้ลงจากรถนะครับ อยู่บนรถแล้วก็ผ่านชมเฉยๆนะฮะเพราะฉะนั้นอ่านโปรแกรมทัวร์อ่านให้ละเอียดนะครับ แล้วคุณจะได้ไม่ผิดหวัง แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ